สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะออนมีอีกหนึ่ง item เด็ดนะคะ ที่อยากจะมาแนะนำคือบอกเลยว่าออนอ่ะเป็นคนชอบบำรุงผิวแล้วนะคะ คนที่ตามอ่านกันเนี่ยจะพอทราบว่าออนเน้นในการบำรุงผิวมากเพราะออนเชื่อว่าผิวที่สวยนะคะ คือผิวที่สุขภาพดีนั่นเองค่ะ มันไม่ใช่เป็นผิวที่ขาวจั๊วเป็นกระดาษ A4 ขาวจูออนหรืออะไรนะคะ ดังนั้นไม่ว่าจะผิวสีไหนนะคะ ขอแค่บำรุงผิวอย่างสม่ำเสมอ ให้ผิวเราเนี่ยสุขภาพดีจากภายในผิวของเราก็สวยได้แล้วค่ะ มาเข้าเรื่องกันนะคะ ทางแบรนด์ Sena นะคะ ได้ส่งน้ำตบมาให้ออนค่ะหลายๆคนจะเฮ้ยน้ำตบคืออะไร น้ำตบนะคะ ก็เหมือนกับโลชั่นนะคะ ที่เราใช้กับผิวเพียงแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้เหยาะลงบนสำลีเพราะว่าเราเหยาะลงบนมือนะคะ แล้วก็ตบตบตบเข้ากับผิวนั่นเองค่ะสำหรับออนนะคะ นี่เป็นน้ำตบจากฝั่งเกาหลีตัวแรกเลยนะคะ ที่ออนได้ทดลองนะคะ ขวดใหญ่แบบบิ๊กบึ้มมากนะคะ และจะบอกว่าใช้แล้วมันดีจริง ๆ อันนี้ไม่ได้อวยคือชอบมากนะคะ คือถ้าหมดเนี่ยซื้อต่อแน่นอนนะคะ packaging เขานะคะหรูหราอลังการเวอร์วังมากนะคะ กับ Sena Marine Plankton Water Serum Concentrate นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะเขาเป็นซีรั่มเนื้อน้ำนั่นเองค่ะ คือเราจะไม่ต้องแบบว่ากดและทานะคะ เราเหยาะและตบนั่นเองค่ะ ซึ่งส่วนผสมของเขานะคะ น่าสนใจมากค่ะ มาดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ส่วนผสมของเขานะคะ ก็จะมีแพลงก์ตอน น้ำแร่จากน้ำตกจองบังที่เกาะเชจูเกาหลีนะคะ รวมถึงส่วนผสมจากธรรมชาติต่างๆนะคะ ซึ่งสำหรับออนนะออนรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ธรรมชาตินะคะ แล้วก็อ่อนโยนนะคะทำให้เวลาที่เราทาไปกับผิวเนี่ย เรารู้สึกสบายผ่อนคลาย แล้วก็ผิวหน้าเราเนี่ย แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันอ่อนโยนกับผิวจริงๆนะคะ มาถึงสรรพคุณนะคะ สรรพคุณหลักๆของเขาเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการต่อต้านการเกิดริ้วรอยต่างๆนะคะ รวมถึงช่วยลดรอยแดงและรอยดำนะคะ นอกจากนี้ยังช่วยกระชับรูขุมขนนะคะ ให้เล็กลงนะคะ ลดเลือนลงไปนะคะ ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวหน้า ให้ผิวหน้าเราเนี่ยมีความยืดหยุ่นมากขึ้นนะคะ เวลาจับไปเนี่ยจะรู้สึกนุ่มๆยืดหยุ่นนะคะ และผิวหน้าก็แบบสุขภาพดีจากภายในเหมือนผิวหน้าอิ่มน้ำนะคะ และยังช่วยปรับผิวหน้าให้ดูกระจ่างใสขึ้นนะคะ แล้วก็ดูมีออร่าสุขภาพดีนั่นเองค่ะ ซึ่งขั้นตอนการใช้ของเขานะคะ ไม่ยากเลยค่ะ เพียงแค่เราล้างหน้าเสร็จปุ๊บนะคะ บางคนก็อาจจะเช็ดโทนเนอร์ก่อน พอเช็ดโทนเนอร์เสร็จเนี่ยเราก็ใช้น้ำตบตัวนี้นะคะเหยาะใส่มือนะคะ แล้วก็ตบตบตบแล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็สามารถทาครีมบำรุงได้ปกติเลยค่ะสำหรับออนนะคะออนจะชอบใช้น้ำตบ Sena ตัวนี้ในตอนกลางคืนค่ะ เพราะว่ากลางคืนเนี่ยออนรู้สึกว่าผิวออนอ่ะมันได้พักผ่อนนะคะ ดังนั้นออนจะโบกออนจะโปะอะไรไปเต็มที่นะคะ แล้วก็หลับไปนะคะ ดังนั้นผิวช่วงเนี้ยเราก็จะแบบว่าได้รับครีมบำรุงนะคะ ได้อย่างเต็มที่นั่นเองค่ะ พูดกันมาเยอะแล้วใช่ไหมคะ ดังนั้นไปดูวิธีการใช้น้ำตบ Sena กันเลยค่ะไม่อยากจะบอกว่านอกจากเราใช้เป็นน้ำตบแล้วนะคะ เรายังใช้เป็นมาสก์หน้าได้ด้วย ดังนั้นไปดูวิธีกันเลยค่ะ วันนี้นะคะออนก็จะมาสาธิตวิธีการใช้น้ำตบ Sena นะคะ หรือว่า Sena Marine Plankton Water Serum Concentrate นั่นเองค่ะ มาดูวิธีกันเลยนะคะ นี่นะคะหมุนฝาออกมานะคะ packaging แบบว่าวูวึงอลังการ ที่สำคัญนะคะ ก่อนที่เราจะหยดผลิตภัณฑ์ลงบนมือของเรานะคะ เราจะต้องล้างมือให้สะอาดก่อนค่ะ ตบลงบนมืออย่างนี้นะคะ หยดเลยค่ะออนเอามือประสานกันแบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆตบบนหน้าค่ะ ถูเล็กน้อยค่ะ เพื่อให้มืออุ่นนะคะ ตบไปทั่วหน้าอย่างนี้เลยค่ะ เวลาที่เราตบไปบนผิวอย่างนี้นะคะ จะช่วยกระตุ้นผิวด้วยนะคะ ให้ผิวเราเนี่ยตื่นนะคะ แล้วก็ทำงานได้ดีขึ้นค่ะ นี่ ตบให้ดูกันใกล้ๆนะคะ นี่เลย ได้ยินเสียงตบไหม ตบหน้าแล้วนะคะ อย่าลืมตบคอด้วยค่ะ แต่ว่าน้ำตบเนี่ยนะคะ เขาไม่ได้แค่ตบอย่างเดียวนะคะ เพราะเขาสามารถทำเป็นมาสก์ได้ด้วยค่ะ ดังนั้นมาดูอีกหนึ่งวิธีในการใช้น้ำตบ Sena เลยค่ะ ออนจะใช้น้ำตบ Sena นะคะ หยดลงบนสำลีให้ชุ่มนะคะ เสร็จแล้วก็โปะให้ทั่วหน้าค่ะ เหมือนกับว่าเราใช้แผ่นมาสก์นะคะ โปะนั่นเองค่ะ เราก็หยดเลย หยดให้ชุ่มนะคะ นี่ไม่ต้องกลัวเปลืองนะคะ เพราะว่าขวดเนี่ยคือใหญ่มากนะคะ ใช้ได้แบบ 4-5-6 เดือนแน่นอน จะเห็นว่าแผ่นมาสก์นะคะ ชุ่มแล้วนะคะ แล้วเราก็แปะบนหน้าได้เลยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นผิวหน้านะคะ หลังจากที่ใช้น้ำตบ Sena นะคะ ตบให้ทั่วหน้านะคะ แถมมาสก์นะคะ ด้วยน้ำตบ Sena ต่ออีก 15 นาทีค่ะ ผิวก็จะชุ่มนุ่มพร้อมสำหรับการลงสกินแคร์และพร้อมสำหรับการแต่งหน้าสุดๆค่ะ ดูวิธีการจบแล้วใช่ไหมคะ มาพูดถึงความรู้สึกหลังการใช้กันดีกว่านะคะ ตัวนี้ออนได้ทดลองมาประมาณ 2 อาทิตย์นะคะ คือตอนแรกที่ได้รับมาเฮ้ยขวดสวยเนาะแบบดูจริงจังดูอลังการวู้วึงอะไรเงี้ยดูน่าใช้ด้วยเพราะว่าออนอ่ะเป็นคนที่ชอบใช้อะไรที่มันเป็นแบบสี aqua อยู่แล้วนะคะแล้วพอเจอขวดเจอกล่องที่มันแบบสี aqua เนี่ยมันยิ่งแบบดึงดูดให้อยากใช้มากขึ้นพอใช้แล้วแบบเฮ้ยคือมันดีนะ หน้ามันแบบชุ่มนะคะแล้วออนอาจจะแช่ตู้เย็นไว้นะคะเพราะเอามาใช้เนี่ยมันจะเย็นสบายมากนะคะ ยิ่งเวลาที่เอามาเหยาะสำลีนะคะแล้วเอามามาร์กหน้านี่คือบอกเลยว่าแบบผ่อนคลายเหมือนแบบอยู่ในสปาสุดๆนะคะและยิ่งวันที่ออนแบบเจอแดดเยอะออกไปข้างนอกเยอะเจอทั้งมลภาวะฝุ่นละอองต่างๆนะคะพอออนแบบล้างหน้าทำความสะอาดเสร็จปุ๊บนะคะเหยาะน้ำตบทาครีมบำรุงผิวหน้าเตรียมตัวนอนคือมันรู้สึกเฮ้ยคือผิวหน้าเรามันแบบได้พักผ่อนจริงๆนะคะ เป็นอีกหนึ่งตัวที่ชอบมากๆนะคะ แล้วก็ขวดใหญ่มากนะคะแพคเกจจิ้งคือเขาแบบทำดีมากนะคะ แบบอุ๊ยชอบแบบบอกเลยนะคะ ชอบมากๆนะคะยังไงวันนี้จบกันไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ